สวัสดีครับ วันนี้ผมจะแนะนำวิธีการเลือกกีตาร์ยังไงให้เหมาะกับตัวคุณ กีตาร์โปร่งนะครับ เวลาคุณไปซื้อมันก็จะมีหลายทรง วันนี้ผมจะแนะนำวิธีการเลือกทรงกีตาร์ที่เป็นมาตรฐานที่เราเห็นบ่อยๆ เริ่มแรกนะครับ ตัวที่ผมถืออยู่นี้คือกีตาร์ทรง Dreadnought หรือว่าย่อมาจากตัว D ทรง Dreadnought เป็นหนึ่งในกีตาร์ที่เราอาจจะเห็นได้บ่อยที่สุดนะครับ แล้วคุณอาจจะไม่สังเกตว่ามันเรียกว่า Dreadnought Dreadnought เนี่ยเป็นคำที่ใช้เรียกเรือรบของอังกฤษนะครับตั้งแต่สมัยที่กีตาร์ถูกผลิตออกมา เนื่องด้วยกีตาร์มันมีขนาดความตัวใหญ่ แล้วก็ body มันกว้าง แล้วก็ความหนาเหมือนกับเรือรบอังกฤษก็เลยเป็นชื่อเรียกของกีตาร์ตัวนี้ไหล่ค่อนข้างจะกว้างนะครับแล้วก็ตรง lower bout ก็คือกว้างเช่นกัน ส่วนความหนาก็เป็นอีกหนึ่งในเอกลักษณ์ของกีตาร์ Dreadnought ความหนาแล้วก็ความใหญ่แบบนี้เองทำให้กีตาร์ Dreadnought เป็นกีตาร์ที่เหมาะกับการเล่นแบบ strumming หรือว่าตีคอร์ดคนที่ต้องการเล่นเพลงร้องนะครับแล้วก็เอากีตาร์ตัวนี้ไปประกอบคำร้อง เพราะว่ากีตาร์จะให้เสียงเบสที่แน่น แต่ว่าก็จะมีหนึ่งในจุดสำหรับคนที่ตัวเล็กนะครับเพราะกีตาร์ตัวนี้จะไซส์ใหญ่ แล้วก็เวลาในฐานะคนเล่น การโอบกีตาร์มือขวา จะค่อนข้างใช้ความกว้างพอสมควร อันนี้ก็แล้วแต่คนว่าถ้าคุณมาลองกีตาร์แบบนี้ถนัดหรือเปล่า ส่วนของคอต่างๆ เองก็จะเป็นคล้ายๆกันนะครับไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไปสำคัญคือที่ body โอเค นี่คือกีตาร์ทรง Dreadnought ครับกีตาร์ทรง โอ เอ็ม เป็นอีกหนึ่งในกีตาร์ที่ได้รับความนิยมอย่างมากนะครับ ถูกพัฒนามาหลังจากกีตาร์ทรง Dreadnought เพราะว่าต้องการกีตาร์ที่ให้เสียงที่ balance แล้วก็เสียงกลางชัดจะเป็นจุดเด่นของกีตาร์ทรง โอ เอ็ม ด้วยขนาดกีตาร์ที่เล็กกว่า Dreadnought ทั้งความกว้างของไหล่ของ body เอง และอีกอย่างความบางของกีตาร์ทำให้เสียงออกมามีความชัดเจน พุ่ง แล้วก็มี balance ที่เยี่ยมมากๆ เปรียบเทียบได้กับเครื่องดนตรี หก ชิ้น จะมีความเท่าเทียมกัน ไม่มีสายไหนกระโดดออกมา ถ้าเป็นในทรง Dreadnought อาจจะมีเสียงเบสที่ค่อนข้างหนาทำให้บางทีอาจจะล้นจนเกินไป จึงเป็นที่มาของกีตาร์ทรง โอ เอ็ม หรือว่า Orchestra Model เหมาะกับคนที่ต้องการกีตาร์ที่เล่นง่าย ตัวไม่ใหญ่มาก และคนที่ต้องการเล่นแนว Finger Style Picking เสียงจะให้ความเคลียร์มาก และนี่คือกีตาร์ทรง โอ เอ็ม หรือว่า Orchestra Model ครับ กีตาร์ที่ผมถืออยู่นี้ชื่อ เอส เจ หรือว่า Small Jumbo Small Jumbo เป็นกีตาร์ที่ให้ความสมดุล เป็นกีตาร์ที่ออกแบบมาระหว่างคนที่หากีตาร์กึ่งกลาง ระหว่างตัว Dreadnought แล้วก็ โอ เอ็ม ด้วย body ไม่เล็กหรือว่าไม่ใหญ่จนเกินไป มันมีความเข้ารูปอย่างมาก และอีกอย่างหนึ่งความหนาของ body ของตัว Small Jumbo ตัวนี้จะให้อารมณ์เหมือนคุณเล่นกีตาร์ทรง Dreadnought แต่ว่าเวลาคุณจับ จะไม่มีความยากเลย เพราะมันถูกออกแบบมาอย่างดี เหมาะสำหรับคนที่หากีตาร์ไซส์กลางๆ ไม่เล็กไม่ใหญ่ body เข้ารูป และกีตาร์ทรง Small Jumbo นี้ถูกพัฒนามาในยุคหลังๆนะครับ ในแต่ละแบรนด์ก็มีการทำ Small Jumbo ไม่เหมือนกัน อย่างในแบรนด์กีตาร์ Fonso ของผม รุ่นนี้เองเราใช้คำว่า Premium เอส เจ หรือว่า Premium Small Jumbo เพราะว่ามันเป็นกีตาร์ที่ผมในฐานะคนเล่นเนี่ยรู้สึกว่าตอบโจทย์ที่สุดนะครับ ไม่ใช่ว่ากีตาร์อื่นๆ หรือว่าทรงอื่นไม่เข้ารูปหรือว่าไม่ดีนะครับ แต่พูดในฐานะนักเล่นกีตาร์ตัวนี้จะตอบโจทย์มากๆ คนที่หากีตาร์ที่เล่นได้ทุกแนว ต้องการเบสหนา แบบ Dreadnought หรือว่า balance เยี่ยมเหมือนทรง โอ เอ็ม ตัว Premium เอส เจ ตัวนี้จะตอบโจทย์อย่างมากนะครับ คราวนี้ผมจะลองเปรียบเทียบนะครับกีตาร์สามทรงระหว่าง Dreadnought โอ เอ็ม และตัว Premium เอส เจ ครับ เมื่อกี้เป็นการเปรียบเทียบกีตาร์นะครับที่ใช้ไม้แบบเดียวกัน Top Cedar Back and Side ใช้เป็น Indian Rosewood คราวนี้ก็แล้วแต่คนชอบเลยว่าชอบเสียงแบบไหน หรือว่ารูปลักษณ์กีตาร์แบบไหนก็สามารถเลือกเอาไปเล่นได้นะครับ ใครที่สนใจกีตาร์โปร่งหรือว่ากีตาร์สิกคุณภาพเยี่ยมผมมีโชว์รูมที่แถวพระรามสามชื่อว่า Fonso Guitar สามารถมาเลือกกีตาร์ทั้งราคาหลักประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทถึงราคาหลักล้านได้เลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับ